อยากนำบ่น้อ อืม สวัสดีครับพี่น้องปองปายเอาอาน้องนุ่งสุขสุขคนครับผมบ่าวปุ้ยจุภาครับมื้อนี้ เอาเช้านี้ครับมื้อนี้ครับผมบ่าวปุ้ยครับสิพาพี่พาน้องครับกินข้าวง่ายครับมื้อนี้ แนวอยู่แนวกินครับมื้อนี้ครับต้มส้มกบครับพี่น้องอันนี้แม่มันสินเผาบักพริกใส่พี่น้องแดงจึ้งครึ่งเลยครับนี่กบตัวโตใหญ่ครับขาอุ้งตัวใหญ่มื้อนี้บ่ได้เว้าหายหลายยายห้างเด้อพี่น้องมื้อนี้เว้าหลายยายที่ที่เอา สไตล์บ่าวปุ้ยครับพี่น้องอันนี้ก็มากินข้าวแซ่บๆกันครับมื้อนี้ต้มส้มกบครับพี่น้อง แก้วปลาแดกบองครับแม่มันสินเห็ดใส่ตอนปลาแดกตัวใหญ่เป่งๆปลานี่คือปลาตะเพียนใหญ่บูพี่น้อง บ่แม่นรถขายปลาเด้ <laughs> อะไรมาแซ่บๆมาพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เว้าหลายยายที่ๆบ่เด้อมื้อนี้บ่ได้เว้าหลายยายห่างเด้อพี่น้องเด้อของเขาครับออกมาคือเก่าแล้วบ่ได้ดาวดอกซื้อสดครับ สองร้อยครับพี่น้อง อ่ะใส่ปีกมั้ยครับแม่ค้าพร้อมเพราะว่าหมดสิบ่ขึ้นผู้เฒ่าเพิ่นว่า มามาพี่น้องมา กินต้มส้มกบเขาบ่าวปุ้ยครับมื้อนี้ แม่ว่าสินเผาบักพริกใส่แดงจึ้งครึ่งเลยมื้อนี้ ปลาตัวเห็นจังกินมันแซ่บบ่หวานบ่โลด อืม คักขนาด กบพี่น้อง เอานะขาโอ่งอย่างเงี้ยครับ น้องเอ้ยอยากนำบ่น้อ อืม คักขนาด เรา ปลาแดกบองครับ พริกเขียว สายบัวครับพี่น้อง บัวขาวครับบ่แม่นนักมวยเด้อพี่น้องสายบัว บัวขาวบัวขาว เอายุสาครับพี่น้อง อืมหวาน บ่ได้ฝุ่นเอาปุ๋ยลงเลยพี่น้อง บักน้ำแบบ อืมข้อห้องอ้อยพี่น้อง ดีจะได้กินต้มส้มกบ หอมมะพริกเผาพี่น้องเอ้ยเขากำลังซอง อยากกินใส่ตอนปลาแดกให้บ่เนาะ โอ้ ปลาสลิดครับพี่น้องปลาแดก ปลาแดกปลาลาบ เนี่ยก็เพิ่นว่าเพิ่นมาขายปลาแดกแซ่บกว่าลาบงัวเพิ่นว่าอืมปลาแดกปลาร้า จีกปลาแดกครับน้อง จับเป๊ะๆ หอม ปลาแดกแซ่บกว่าลาบงัวปลาแดกลืมข้าวพี่น้องเลย ใช้บัวปอกมันได้พี่น้อง บ่าวปุ้ยล้างแล้วละ ล้างในโกนพร้อม คักขนาดพี่น้องเลย ครบครับ อืม โอ้เปื่อยดีครับพี่น้อง <coughs> โจมแอวออก หัวหลุดตุบหลด <laughs> เอามามาแซ่บๆกันครับ ครบครับ อืม หัวใหญ่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย เปื่อยดีครับพี่น้อง ที่ปลาแดกครับพี่น้องคุยเอาแม่งแซ่บ ลวกผัก หวานพี่น้อง โอ้เปื่อย ข่า หอมหินๆพี่น้องเอ้ย อืม ข้อห้อง ไปซดน้ำร้อนยามมื้อเช้า โอ้เปื่อยดีครับ สายบัวก็รับงามพี่น้องเอ้ย อืมเห็นนกเขายินมาเนาะพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้องแซ่บครับ หาโอ่งยังไง โอ้ เปื่อยดีครับ อืม กระดูกพี่น้อง โอ้มัน เจียก็อ่อนพอดีพี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง กลางสายหมอก ฝนสิเมื่อแล้วคือ หมอกแห้งพี่น้องเอ้ย เรียกว่าหมอกสร้าง เดี๋ยวภาษามันจะเป็นพ่อบุ้มปูบุ้มปู มันเฮ็ดออกกับเฮ็ดมันว่าเฮ็ดน้ำหมอกพี่น้องย่ำเนี่ย พาทีมงานไปหาเลาะ หาเบิ่งอยู่ หาอะไรป่นได้แก้ว เฮ้ยคักขนาด ลวกบวกบวบ มาแต่โดมอยู่ท้ายบางหน่อยพี่น้อง มีตู้ปลูกผู้ว่าปวดบ่เป็นตาหักดกคัก คักขนาด คนมือเย็นปลูกยังกะงามเพิ่นว่า เสียดเฮามีฮอด หน่วย โอ้ย ขนาดน้อย น้ำมีหมดแดง หมดแดงมาจ่อกระดูก คักขนาดพี่น้อง อืม มาแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วมีความสุข เอาละ ใจนอกไป ไปไปไปจะมาหามีความสุขอยู่แถวนี้ บ่นฟังให้ดีนะพี่น้องอ้าอ้า อืม ไปเป็นครูเลยเขาที่สอนบางไรเนาะบัดนี้ ไปไป ไปแล้ว พูดแล้วหาเรียกเอาบอกแอร์เย็นๆเด้อ มาเฮากินต่อพี่น้อง คักขนาด โอ้ยโดดแข็ง ออกทั้งซ้ายออกทั้งขวา อืม กระดูกพี่น้องเอ้ย สวดด้วย กระดูกแอวเล่า นะสวดบันไดยัดเข้าไปอีก หอมบักพริกเผาพี่น้องดับข้าว ขอผ่านไพ่เด้อพี่น้องเอ้ย สาน้ำบอก โอ้ อันไปมันไปดีพี่น้องอ้าๆอยู่ <coughs> คักขนาดพี่น้องครับ อืม สุดยอด ดีกล้องเขาไม่บอกปริญญาเรา โอ้ย เป็นตึงจับ ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องบ่าวปุ้ยจุผักครับ เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ให้บ่าวปุ้ยเนี่ยเด้อครับเพราะว่า ที่เฮ็ดคลิป อยู่คลิปกินอีสานบ้านเฮาเนี่ยครับออกมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับบ่าวปุ้ยครับก็ขอขอบบุญขอบคุณที่เพิ่นติดตามให้แม่นเพิ่นบ่ติดตามมาแต่เบิ่งให้ก็ดีใจเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้แน่เล็ดตัวแน่หัวใจดวงน้อยๆอยู่กิ้วเอาบ่าวปุ้ยบ่มีหยังหลายครับบ่าวปุ้ยกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมคลิปหน้าพบพ้อกันไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิกินอิหยังกันจะพ้อกันครับพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม